สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับรายการ Smile Infocus ผมสมโภชขุนวังจากจับกังข่าว วันนี้เราจะนำข่าวที่น่าสนใจจากทั่วทุกมุมโลกนะครับ มาฝากกันเช่นเคย ไปเริ่มกันที่ข่าวแรกกันครับ
ฮือฮาอมะพันเต คาเฟ่รถพระธรรม ที่วัดโพนิมิตรตำบลท่าฉลวย อำเภอมโนรม จังหวัดชัยนาท ได้มีการจัดพื้นที่นะครับ คล้ายร้านกาแฟชื่อว่าอามะพันเต ซึ่งมีทั้งเมนูชา กาแฟ และมีพระคอยชงให้ญาติโยมได้ดื่มฟรี หรือสามารถร่วมบริจาคได้เหมือนกัน แล้วแต่จิตศรัทธา แต่ถ้าหากพระติดกิจนิมนต์ญาติโยมก็สามารถชงเองได้เลย ด้านพระลูกวัดได้กล่าวว่าร้านเริ่มเปิดเมื่อเดือนพฤษภาคมปี 66 เนื่องจากที่วัดมีญาติโยมเข้ามาถือศีลเป็นประจำ จึงทำให้ร้านกาแฟทำน้ำเพื่อเลี้ยงพระ และผู้ปฏิบัติธรรมโดยไม่คิดเงิน และกำลังได้รับความนิยมในสังคมโซเชียล กับร้านกาแฟนะครับที่มีบาริสต้าที่ทรงจีวร โดยหากใครผ่านมาที่วัดโพนิมิตรนะครับ สนใจใช้บริการอามะพันเตคาเฟ่ก็แวะมาได้นะครับ เปิดทุกวันตั้งแต่ 9 โมงถึง 6 โมงเย็น เริ่มแล้วนโยบายรถไฟฟ้า 20 บาทตลอดสาย นายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม ได้เปิดเผยว่าที่ประชุมครม.นะครับมีมติเห็นชอบนโยบายรถไฟฟ้า 20 บาทตลอดสาย โดยมีผลเริ่มใช้ทันที เพื่อมอบเป็นของขวัญปีใหม่ให้กับประชาชน และคาดว่าวันแรกของการใช้บริการในอัตราค่าโดยสารสูงสุด 20 บาท จะมีผู้โดยสารร่วมใช้บริการประมาณ 100,000 คนต่อวัน ส่วนเส้นทางรถไฟฟ้าสายอื่นๆนะครับ หลังจากนี้กระทรวงคมนาคมจะแต่งตั้งกรรมการเจรจาร่วมกับภาคเอกชน เพื่อดำเนินการนโยบายค่ารถไฟฟ้า 20 บาทตลอดสาย ให้ครอบคลุมโครงข่ายในกรุงเทพมหานคร และปริมณฑลในทุกเส้นทาง ตามเป้าหมายภายใน 2 ปีนับจากนี้ต่อไป ร้านหมาล่า ประกาศรับสมัครพนักงาน เงินเดือน 70,000 ถึง 90,000 ถือว่าเป็นที่ฮือฮาในโลกออนไลน์เลยทีเดียวนะครับ เมื่อทางเพจ Facebook ร้านสุกี้หมาล่าชื่อดัง สุกี้หมาล่าซินหลง ได้ออกมาโพสต์รับสมัครพนักงาน โดยระบุในเพจนะครับว่าด่วนรับสมัครพนักงานจำนวนมาก เงินเดือนเริ่มต้น 70,000 บาท ไปจนถึง 90,000 บาท แถมมาพร้อมคุณสมบัติที่ชวนปวดหัวเลยทีเดียวนะครับ อย่างเช่นนะครับ ตาชั้นเดียวโดยธรรมชาติ การศึกษาระดับปริญญาตรีขึ้นไป ในสาขาเวชศาสตร์หมาล่า หรือศิลปศาสตร์หม้อไฟ โอ้โห ไปเรียนที่ไหนครับเนี่ย ถ้าเคยทำงานในสมัยราชวงศ์หมิง ราชวงศ์ถัง จะพิจารณาเป็นพิเศษ ถ้าเคยเดินข้ามกำแพงเมืองจีนตั้งแต่หัวไปท้าย จะพิจารณาเป็นพิเศษ หลังจากที่ได้มีโพสต์ข้อความดังกล่าวออกไปนะครับ ก็ได้มีชาวเน็ตนะครับเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากเลยทีเดียว รถปูนไม่ฟังคำเตือน ขับขึ้นสะพานไม้ ก่อนล่วงตกคลอง เมื่อวันที่ 15 ตุลาคมที่ผ่านมานะครับสภ.ลาดหลุมแก้ว จังหวัดปทุมธานี ได้รับแจ้งจากประชาชนว่ามีรถบรรทุกปูน ตกลงไปในคลองลาดน้ำเชี่ยว จึงเดินทางไปตรวจสอบในที่เกิดเหตุนะครับ ก็พบรถ10 ล้อบรรทุกปูน สภาพตกไปในคลอง ส่วนสะพานไม้สภาพพังเสียหายยับเยิน คนขับรถบรรทุกปูนนะครับได้กล่าวว่า ตนเองนำปูนไปส่งที่แคมป์คนงาน จึงโทรไปถามคนงานว่าเข้าทางไหน ตนเองจึงขับมาและพบกับสะพานไม้ จะถอยหลังออกก็ไม่ได้ คิดว่าข้างล่างเป็นเสาปูน จึงขับรถข้ามไป จากนั้นสะพานก็หัก และสภาพก็เป็นอย่างที่เห็นนั่นเอง ด้านเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับได้ถ่ายภาพไว้เป็นหลักฐาน และให้เจ้าของรถประสานประกันภัย และรถยกมาดำเนินการยกขึ้นจากคลอง และก็ซ่อมแซมสะพานต่อไป กีฬาแนวใหม่ วิ่งไล่จับผาดโผนชิงแชมป์โลก วิ่งไล่จับผาดโผนชิงแชมป์โลกนะครับเป็นรายการกีฬาแนวใหม่ โดยได้แนวคิดนะครับจากสองพี่น้องตระกูลดูวอล คือคริสเตียนและดาเมียนดูวอลที่ได้ทดลองสร้างสิ่งกีดขวางเพิ่มเติมในเกมวิ่งไล่จับแบบธรรมดา จนกลายเป็นกีฬาระดับโลกที่มีความเข้มข้นจริงจัง และมีรูปแบบหลากหลาย ผู้เข้าแข่งขันจะสลับกันเป็นผู้ไล่ล่าและฝ่ายหลบหลีก โดยมีเวลาให้ 20 วินาที ผลการแพ้ชนะในแต่ละครั้งเกิดขึ้นเมื่อผู้ไล่สามารถแตะผู้หนีได้ก่อนหมดเวลา ซึ่งสามารถใช้ได้แค่มือในการสัมผัสผู้หนีได้เท่านั้น แต่ต้องระวังไม่ให้หลุดออกจากพื้นที่ในการเล่น เพราะจะถูกปรับให้แพ้ทันที ฝ่ายหนีถ้าหนีได้สำเร็จจะได้1คะแนน เช่นฝ่ายไล่ ถ้าไล่ตามสำเร็จจะได้1คะแนน ฝ่ายที่สะสมครบ10คะแนนก่อน ก็จะเป็นฝ่ายชนะไปนั่นเอง เชฟดังเกาหลี ชี้แจงดราม่า ยืนยันเคารพวิธีกินหมูกระทะของคนไทย จากกรณีที่แบ็กจงวอน เชฟนักชิม นักเขียนเกาหลีชื่อดัง ที่มีผู้ติดตามกว่า 6 ล้านคน ได้เดินทางมาพิสูจน์ความอร่อยที่ร้านหมูกระทะ เมนูขวัญใจของคนไทย อย่างไรก็ตาม เรื่องราวดังกล่าวนะครับ ก็กลายเป็นประเด็นขึ้นมา หลังเชฟได้พูดไว้ตอนหนึ่งว่า ผมต้องใช้โอกาสนี้บอกวิธีทานหมูย่างที่ถูกต้องแบบเกาหลีหน่อยแล้วครับ วันนี้เราจะไม่นั่งอยู่กับที่ครับ ทุกคนช่วยยืนดูเลยนะครับ คนเขาทำไม่เป็นก็เลยไม่ยืน จนทำให้ชาวไทยในโลกออนไลน์บางส่วนนะครับ ได้วิพากษ์วิจารณ์อย่างร้อนแรง จนกระทั่งล่าสุดนะครับ เมื่อวันที่ 16 ตุลาคม ได้ออกมาชี้แจงประมาณว่า ในฐานะที่ผมเป็นแฟนอาหารไทย จึงเคารพวิธีการรับประทานหมูกระทะของคนไทยด้วยครับ ผมแค่เพียงรีวิวด้วยใจที่หวังว่าจะทำให้นักท่องเที่ยวได้มาเที่ยวประเทศไทยมากขึ้น ผู้นำปาเลสไตน์ประณามกลุ่มฮามาสไม่ใช่ตัวแทนชาวปาเลสไตน์ สำนักข่าวต่างประเทศนะครับรายงานจากเมืองลาบันเลาะเขตเวสต์แบงก์เมื่อวันที่ 16 ตุลาคมนะครับประธานาธิบดีมามูด อับบาสผู้นำปาเลสไตน์ได้กล่าวถึงสถานการณ์การสู้รบระหว่างอิสราเอลกับกลุ่มฮามาสว่านโยบายและการกระทำของกลุ่มฮามาสไม่ใช่ตัวแทนของชาวปาเลสไตน์และองค์การปลดปล่อยปาเลสไตน์หรือ PLO เท่านั้นที่ถือเป็นรัฐบาลอันชอบธรรมของชาวปาเลสไตน์ทั้งนี้สงครามระหว่างอิสราเอลกับกลุ่มฮามาสได้ปะทุเมื่อวันที่ 7 ตุลาคมที่ผ่านมาจากการที่กลุ่มฮามาสเปิดฉากโจมตีข้ามพรมแดนกับอิสราเอลส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตในอิสราเอลแล้ว 1,400 คนและมีผู้ได้รับบาดเจ็บอีกมากกว่า 3,400 คนด้านชาวปาเลสไตน์ในฉนวนกาซาเสียชีวิตมากกว่า 2,000 รายและประชาชนมากกว่า 1 ล้านคนต้องไร้ที่อยู่อาศัย
ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม แล้วก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆจาก105 Smile Thailand กลับมาพบกันใหม่กับรายการ Smile Infocus วันนี้ผมสมโพธขุนวังและทีมงานจับกังข่าวขออนุญาตลาไปก่อนสวัสดีครับ
FM 105 Smile Thailand